นี่คือแจนนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งจากม.ขอนแก่นแต่เออมาทำอะไรก็ไม่รู้ที่ม.สารคาม
อ๋อมาหาเพื่อนค่ะ
อ๋อมาหาเพื่อนทันใดนั้นเธอก็ปะเข้าให้กับใครคนหนึ่งที่ทำให้เธอถึงกับคลั่งไคล้ และนี่คือบอสนักศึกษาจากม.สารคามที่ทำให้เธอใจเต้นเพราะความหล่อ
เอาไงอ่ะ ไปไปไป
หรือบางทีสิ่งสวยงามมันก็ไว้ได้แค่มองไม่ได้ไว้ครอบครองยังไงล่ะทำให้เธอได้แค่มองเขาอยู่ไกลๆเท่านั้น
ปะมึง
เดี๋ยวน้องๆปีหนึ่งนั่งตรงนั้นเลยครับ
นี่คือแจนนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งอีกแล้วเหรออย่างวะเนี่ย
เอ้าก็ซิ่งมาไงแปลกตรงไหน
อ๋อเธอได้ซิ่วเปลี่ยนคณะมาเป็นเฟชชี่อีกรอบ
เฮ้ยคุ้นๆว่ะ เหมือนเคยเจอที่ไหนอ่ะ
ไหนคนไหนอะ
คนนั้นไง เฮ้ยใช่คนนี้แหละ
และนี่ก็คือบอสอ่าไม่ต้องแนะนำแล้วมั้งก็คือเขาอะซิลมาอยู่คณะเดียวกันกับเธอซะงั้น
ทำไมบังเอิญอย่างนี้อ่ะ
เขาก็แค่ซิลมา
ซิ่งมาคณะเดียวกันเนี่ยนะ
เออเขาก็แค่อยากเรียนคณะนี้
หรือว่าเป็น
อย่านะ
พรหมลิขิตแน่ๆเลยอ่ะ
โอ้ยว่าแล้ว
มึงเป็นไรมากปะ ไม่อายเขาเหรอ
ไม่อายหรอกยินจะตาย
พบคนข้างรักหนึ่งอัตรา วันปฐมนิเทศเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นโดยมหาลัยสำหรับนักศึกษาใหม่เพื่อเข้ามาร่วมเรียนรู้และรับฟังการถ่ายทอดบรรยายจากวิทยากรทางมหาลัย ไม่ไปเหรอ
ไม่อ่ะไม่ไป
ไปหน่อยนะ
ไม่
เผื่อได้ประโยชน์ดีๆนะ
ไม่เอาก็เคยไปแล้วไง
แต่บอสเขาไปด้วยนะ
ก็บอกว่าไม่ไป
ไหนมึงบอกมึงไม่มาไง
เออมาหน่อยเหอะเสียค่าเทอมแล้ว เฮ้ยบังเอิญมานั่งใกล้อีกแล้วอะ
โอ้ยก็เธอมาสายไงก็เลยเหลือที่เดียว
ที่ข้างหลังเนี่ยนะ
โอ้ย
หรือว่านี่จะเป็น
นั่นไง
พรหมลิขิต
มันก็เหมือนละครน้ำเน่านะเอาจริงคนที่แอบชอบโคจรมาเจอกันแบบเนี้ยมันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญหรือพรหมลิขิตกันแน่ ถึงแม้ว่าจะเรียนคณะเดียวกัน แต่ทั้งคู่เรียนคนละสาขาจึงไม่เคยคุยกันเลย
มึงทำอะไรอ่ะ
ไม่ทำอะไร
มีคนถามถึงมึงอ่ะ
ใครอะ
บอสไง จริงๆอ่ะมันก็สนใจมึงอยู่นะ บอสมันบอกว่าวันที่เจอมึงครั้งแรกอ่ะมันก็แอบมองมึงอยู่นะ อย่างวันประถมนิเทศอะพอมันรู้ว่ามึงนั่งข้างหลังมันอะมันก็แอบเกรงมึงอยู่นะ จริงๆบอสมันอะชอบมึงนะ เอ้า พูดอะไรผิดวะ
คุณว่าเรื่องทั้งหมดนี้มันดูน้ำเน่าไหมฮะ คุณอาจจะบอกว่ามันก็แค่เรื่องบังเอิญ หรือเธอจะมองว่ามันคือพรหมลิขิต แต่เอาจริงแล้ว ต่อให้เป็นเพราะเรื่องอะไรก็ตาม มันก็ไม่สำคัญหรอก เพราะเขาและเธอได้ทำเรื่องรักน้ำเน่านี้เป็นจริง และเรื่องรักนี้ก็จะคงอยู่ตลอดไป